ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AUTO SMARTPHONE ของเราอีกครั้งวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังมาแรงและถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในมือถือราคาประหยัดที่คุ้มค่าที่สุดจากค่าย Samsung ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไป ความบันเทิงและยังให้ประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายสำหรับสมาร์ทโฟนในระดับเริ่มต้น Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ดูพรีเมียม ตัวเครื่องบางเฉียบน้ำหนักเบาทำให้ถือใช้งานสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนที่ชอบมือถือที่จับถนัดมือ ไม่ใหญ่จนเกินไปด้านหลังตัวเครื่องมีการดีไซน์แบบด้านผิว matte ช่วยลดรอยนิ้วมือและเพิ่มความหรูหรา ยิ่งเวลาถือออกไปใช้งานข้างนอกก็ดูทันสมัยไม่แพ้มือถือรุ่นแพงๆเลย จอแสดงผลของ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด มีขนาด หกจุดหก นิ้วแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี บวกให้สีสันสดใสและคมชัดเหมาะสำหรับการดู YouTube เล่นโซเชียล หรือแม้กระทั่งดูหนังแอร์และเล่นเกมที่ไม่กินสเปคมากนัก จอนี้ยังมีอัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ที่ช่วยให้การเลื่อนหน้าจอหัวลื่นและตอบสนองได้ดีมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่หาได้ยากในมือถือราคาประหยัด ด้านประสิทธิภาพ Samsung เลือกใช้ชิปเซ็ต Exynos รุ่นใหม่ที่ถูกปรับแต่งมาเพื่อรองรับการใช้งานทั่วไปได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นการแชทเล่นโซเชียลถ่ายรูปหรือเล่นเกมออนไลน์ระดับกลางๆ ก็สามารถทำได้อย่างราบรื่นแรมมีให้เลือกตั้งแต่ สี่ กิกะไบต์ไปจนถึง หก กิกะไบต์พร้อมกับความจุภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ที่สามารถเพิ่ม microSD ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเก็บไฟล์ เพลงวิดีโอหรือแอปเยอะๆ กล้องถ่ายภาพก็เป็นอีกจุดที่ Samsung ใส่ใจ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมกล้องหลังคู่ความละเอียดหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี ที่เก็บรายละเอียดได้คมชัดสีสันสวยงาม และกล้องเสริมอีก สอง เอ็ม พี สำหรับการถ่ายภาพเชิงลึกทำให้การถ่าย portrait มีมิติที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นกล้องหน้า สิบสาม เอ็ม พี ก็ถือว่าคมชัดพอสำหรับการถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอล ในเรื่องของแบตเตอรี่ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ใส่มาให้ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้เต็มวันแบบไม่ต้องกังวลว่าจะหมดเร็วรองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ที่ช่วยให้ประหยัดเวลาในการชาร์จ เหมาะกับคนที่ใช้มือถือทั้งวันทั้งคืน อีกหนึ่งข้อดีคือระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดที่ทำงานบน Android สิบหก มีฟีเจอร์ที่ช่วยให้ใช้งานง่ายและลื่นไหล พร้อมกับอัปเดตด้านความปลอดภัยและ patch ต่างๆจาก Samsung ที่ขึ้นชื่อว่าดูแลยาวนาน เมื่อพูดถึงราคา Galaxy A ศูนย์ เจ็ด เปิดตัวมาในเรทราคาประหยัดประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สวยงามจอใหญ่ลื่นไหล กล้องคมชัดแบตอึดและยังได้ความมั่นใจจากแบรนด์ Samsung ที่มีบริการหลังการขายที่แข็งแรง สรุปแล้ว Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด สองพันยี่สิบหก เป็นมือถือที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนราคาย่อมเยา แต่ยังอยากได้ประสบการณ์การใช้งานที่ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานทั่วไป หรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่อยากได้มือถือใช้งานง่ายๆรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีและเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้